วัดศิริวรรณาวาส วัดโบราณเมืองสงขลา สร้างขึ้นโดยเจ้าเมืองต้นตระกูลณสงขลา ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น แม้ปัจจุบันวัดแห่งนี้จะเป็นวัดร้าง แต่ยังคงปรากฏร่องรอยของอารยสถาปัตยกรรม ที่ทรงคุณค่าทั้งทางภูมิปัญญาและจิตใจ ส่วนโบราณสถานสำคัญภายในวัดคือพระอุโบสถสถาปัตยกรรมช่างพื้นถิ่นภาคใต้ ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว มีซุ้มเสมารอบอุโบสถ ประตูทางเข้าเป็นซุ้มประตูแบบจีน หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผาเกาะยอ หน้าบันฉาบปูนเรียบ ประตูอุโบสถมีภาพลงรักปิดทอง ที่บางส่วนอาจลบเลือนไปบ้าง แต่ยังคงความงดงาม ส่วนภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นฝีมือช่างท้องถิ่น นอกจากนี้รอบๆบริเวณวัดยังปรากฏซากหอระฆังเก่าให้เห็น แม้จะชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่ชาวบ้านก็ยังคงอนุรักษ์โบราณสถานแห่งนี้ไว้ เพื่อให้อยู่คู่กับตำบลหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลาสืบไป